ผู้หญิงลุกขึ้นกลางดึก พบว่ามีสิ่งแปลกประหลาด สามีที่เธอซื้อมาในราคาห้า เหมากำลังฝึกฝนวิชามารในยามดึก เมื่อเธอรู้สึกตัวก็ได้ตระหนักว่า สามีที่ได้มาโดยไม่ต้องเสียอะไร อาจจะไม่ธรรมดาเลย เพื่อทดสอบว่าผู้ชายคนนั้นแกล้งทำเป็นเทพหรือไม่ เธอจึงยกน้ำแก้วหนึ่งไปหาผู้ชายคนนั้น เฮ้เมื่อวานคุณทำอะไร ทำตัวลึกลับ คุณคงไม่ได้ฝึกวิชาเซียนหรอกนะ ในโลกนี้ไม่มีเทพเซียนอะไรหรอก ต้องเชื่อในวิทยาศาสตร์ ผู้หญิงอดไม่ได้ที่จะบ่นคนที่ฝึกวิชา แต่กลับพูดถึงวิทยาศาสตร์ แต่ก็คิดถึงสามีในแต่ละวัน ที่ปฏิบัติต่อเธอค่อนข้างดี และทุกเรื่องก็ทำตามใจเธอ แต่เธอกลับไม่เคยสนใจผู้ชายคนนี้เลย ทันใดนั้นผู้หญิงรู้สึกเสียใจมาก เมื่อเธอสงบสติอารมณ์ลง ก็พาผู้ชายเข้าห้องไปพักผ่อน เฉินซานเหอ ทำอะไร คุณมานี่ เมื่อผู้ชายเข้าห้องแล้ว สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาคือ ขายาว หนึ่งจุดแปด เมตร คุณ กลับมานอนในห้อง เชอ คุณเลิกหวังเถอะ ฉันไม่สามารถนอนบนพื้นได้ ฉันไม่ได้ให้คุณนอนบนพื้น คุณนอนบนเตียงกับฉัน ได้ยินเรื่องดีแบบนี้ ผู้ชายปิดประตูแล้วเข้าห้องทันที รู้แล้วว่าหนีไม่พ้น มาเถอะ ฉันเป็นคนบริสุทธิ์ คุณโชคดีแล้ว แต่ผู้หญิงกลับรังเกียจ ผู้ชายถอดเสื้อผ้าช้ามาก แสดงว่าตอนนี้ไม่พอใจมาก ตอนที่ผู้ชายกำลังจะทำขั้นตอนต่อไป ผู้หญิงรีบวิ่งขึ้นเตียง และเมื่อผู้ชายเดินมาถึงเตียง เธอกลับเอาผ้าห่มคลุมหน้าผู้ชายทันที และบอกว่าไม่อยากเห็นหน้าเขา เที่ยงวันรุ่งขึ้นท้องฟ้าสว่างแล้ว แต่ในห้องยังคงเงียบสนิท เมื่อผู้หญิงตื่นขึ้น ลืมตาก็เห็น ใบหน้าที่น่ากลัวของผู้ชาย แต่เขาลงจากเตียงทันที ผู้ชายพูดไม่ออกแต่ต้องหันหลังจากไป ชายที่มาถึงห้องนั่งเล่น หยิบของทั้งหมดที่มีออกมา มองดูของกองนี้ ผู้หญิงถามชายว่าจะไปไหน หรือว่าคิดจะหนีออกจากบ้าน แต่ชายกลับบอกว่าตัวเองทุกวัน ต้องนับสมบัติของตัวเองยี่สิบ รอบ ผู้หญิงหยิบโสมชิ้นใหญ่ขึ้นมาดม ทันใดนั้นก็เข้าใจแผนในใจของชาย ในขณะนั้นเอง โทรศัพท์ของคุณปู่โทรเข้ามาพอดี บอกให้ผู้หญิงพาเขา สิ่งมีชีวิตแปลกๆนั้นมาที่บ้าน พูดจบก็วางสายทันที จากนั้นทั้งสองก็มาถึงบ้านของคุณปู่ หลังจากเห็นทั้งสองนั่งลง ยื่นของในมือให้ผู้หญิง ผู้หญิงรับมาแล้วดู ถึงพบว่ามันคือจากบริษัทคู่แข่ง ส่งบัตรเชิญมาที่บ้านของตัวเอง แต่ทั้งสองบ้านเป็นคู่แข่งกันมาหลายปี จะจัดงานเลี้ยงเชิญอีกฝ่ายได้ง่ายๆได้อย่างไร หลังจากปรึกษากันสิบ นาที ทั้งสองก็ตัดสินใจไปดูสถานการณ์ ซานเหอกล่าวถูกต้อง ในเมื่อบ้านเจ้าส่งบัตรเชิญมา พวกเขาไม่ได้ให้โอกาสเราเลย ที่จะปฏิเสธ ไม่ไปก็ต้องไป พรุ่งนี้ฉันจะไปเอง ท่านพ่อ ท่านพักผ่อนที่บ้านดีๆ พรุ่งนี้ฉันจะไปพบตระกูลเจ้าแทนท่าน เฉินซานเหอรอฉันด้วย ฉันได้ยินมาว่า ท่านผู้เฒ่าตระกูลเจ้า เจ้าอู่จีกำลังปิดประตูฝึกฝนเพื่อหาทางทะลวง ใช่ ถ้าเขาทะลวงผ่านระดับเป่าตัน เข้าสู่ระดับเซียนเทียน ก็จะมีพลังที่สามารถรวบรวมโชคชะตาของเส้นมังกร ตอนนั้น